สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับออมนะคะ ที่บริษัททอโต้อีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้ก็อยู่กับรถนะคะ ตัว rare item เลยนะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Honda Jazz นะคะ จี เค หนึ่งจุดห้า เอส นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เลขไมล์แค่ แปดหมื่น กว่าโลเท่านั้นเอง กับราคานะคะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนจะไปรับชมคลิปเต็มกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ พี่ๆขาสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหา Honda Jazz อยู่นะคะ นี่ต้องรีบเลยนะ แถมได้ไมล์น้อยด้วยนะคะ รายละเอียดตัวรถนะคะ ไฟหน้าได้เป็นแบบ multi-reflector นะคะ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันเลย มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ คันนี้เจ้าของเดิมเขาใส่มาให้นะคะ พร้อมกับสเกิร์ตเลย กระจังหน้านะคะ ได้เป็นโครเมียมนะคะ ตัดกับตัวรถสีเทาดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆขาใครที่อยากได้สีดำนะ ต้องรีบเลย เพราะว่ามีคันเดียวเลยนะคะ ล้อแม็กอลลอย two-tone ปัดเงาแบบนี้เลยนะคะ ขนาดยางนะจะอยู่ที่ ขนาดยางจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า นิ้วนะคะ นี่สวยๆนะ ภายในซุ้มล้อนะคะ ไม่มีรอยสนิมไม่มีกิ๊บหลุดหายเลย กระจกนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มีไฟเลี้ยวแก้มรถมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ สีดำก็ดูแลรักษาง่ายเช่นเดียวกันนะคะ พี่ๆขานี่ เดี๋ยวดูรายละเอียดภายในกันนะคะ ภายในคันนี้ได้เป็นโทนสีดำเลยนะคะ ตัวเบาะของเขาก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ ตัวเบาะของเขาไม่มีรอยฉีกขาดเลย สภาพยังใหม่อยู่เลยนะคะ พี่ๆถุงยังไม่แกะเลยถุงพลาสติกยังไม่แกะเลยนะคะ คอนโซลหน้าไม่มีรอยแตกหรือว่าขีดข่วนเลย หัวน็อตนะคะ เดิมนะ รอยแต้มสีเดิมโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะคะ พี่ๆขาดู อ่า ดูหัวน็อตนะคะ เดิมๆไม่มีถอดไม่มีแกะมานะคะ โครงสร้างนะคะ รอยเม็ดอาร์ตเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้เลย รับประกันว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีตีลังกามาแน่นอน กระจกแท้เดิมทุกบานของ Honda นะคะ ฟรีภาษีพรบให้ด้วยนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ พื้นที่ด้านหลังของเขาค่อนข้างกว้างเลย นั่งสะดวกสบายนะคะ พี่ๆขาแล้วได้เป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตู ตัวเบาะด้านหลังของเขาได้เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดนะ หัวน็อตเดิมนะคะ ไม่มีถอดไม่มีแกะโครงสร้างเดิมทุกจุดอ่ารับประกันว่าโครงสร้างเดิมทุกจุด เรามีบริการตรวจรถให้ทุกจุดเลย บอดี้ตัวรถด้านข้างนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดสวยๆแบบนี้นะคะ ไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะคะ ไฟท้ายเดิมโรงงานพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะสองจุด แล้วก็เสากาดได้เป็นแบบคีบฉลามแบบนี้เลยนะคะ มาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันนะ นี่ห้องเก็บสัมภาระนะคะ มาพร้อมกับถาดรองท้ายมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตัวเบาะด้านหลังนะ สามารถพับได้นะคะพี่ๆหัวน็อตนะคะ ท้ายเดิม อ่า หัวน็อตท้ายเดิมนะคะ ไม่มีถอดไม่มีแกะมาแน่นอนนะ นี่สภาพสวยๆแบบนี้กับราคาเพียงแค่ สามแส แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้รถปี สองพันสิบเก้า บอดี้ตัวรถด้านข้างฝั่งนี้นะคะเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดเช่นเดียวกันนะ สีสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะนี่ตัวเบาะนะคะได้เป็นเบาะหนังฝั่งนี้ไม่มีรอยฉีกขาดเหมือนกันนะคะถาดรองเท้านะคะเรามีให้ครบเลย ถาดรองเท้าเรามีให้ครบเลยนะคะพี่ๆมาดูในส่วนของออปชั่นฝั่งคนขับกันบ้างนะคะคันนี้ก็จะได้โทนสีดำแบบนี้เลยกระจกนะคะปรับลงออโต้นะคะบานคนขับนะ นี่กระจกปรับลงออโต้บานคนขับนะคะสวยๆโครงสร้างหัวน็อตเดิมนะคะไม่มีถอดไม่มีแกะมา อ่าเลขไมล์นะคะวิ่งไปเพียงแค่ แปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ กิโลเป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงเลยนะคะพี่ๆพวงมาลัยได้เป็นแบบ power สามก้านพวงมาลัยไม่มีช้ำไม่มีทรุดไม่มีรอยถลอกเลยวิทยุนะคะ standard เดิมโรงงานเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะแอร์ของเขาก็จะเป็นแบบอนาล็อกแล้วได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะหัวเกียร์ไม่มีช้ำนะคะพี่ๆขาเดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ เรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยคันนี้นะคะได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะคะนี่สภาพห้องเครื่องนะคะไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไม่มีการรั่วไหลหยดซึมเลยหัวน็อตทุกตัวภายในห้องเครื่องร้อยแต้มสีเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้นะคะคานด้านหน้าไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชนนะคะหรือว่าการเกิดอุบัติเหตุหนักมาแน่นอนนะคะหัวน็อตนะคะฝากระโปรงเดิมๆนะคะทั้งสองฝั่งเลยสติกเกอร์นะคะแล้วก็สติกเกอร์มอกนะคะอยู่ครบหมดทุกจุดเลยก่อนส่งมอบนะคะเราล้างทำความสะอาดเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ลูกค้าใหม่แน่นอนนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Honda Jazz จี เค หนึ่งจุดห้า เอส นะคะได้รถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์แค่ แปดหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองกับราคาตั้งขายนะคะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าเครดิตดีนะคะฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะหากใครสนใจนะคะติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สอง แปด เจ็ด หก สอง นะคะเบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะพี่ๆขาอยู่ต่างจังหวัดสามารถออกรถกับเราได้นะคะเรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยแล้วพบเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะพี่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ